ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับพ้อกับบ่าววุธตอนบ่ายๆ ครับ มื้อนี้วันที่ 21 เนาะ มีนาคม 2565 ครับ ใกล้สิฮอดเดือนเมษาแล้ว บ่าววุธยังบ่ทันละเปิดครับ เดี๋ยวบ่าววุธสิมาแนะนำพี่น้องผู้ใดบ่มีเงินซื้อพาราไวท์กะฟังคำแนะนำจากบ่าววุธได้ เฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ครับ ก่อนที่บ่าววุธสิมาพ้อพาราไวท์นี่ ก่อนหน้านั้นคือบ่าววุธเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่เอง แล้วก็อันนี้เชื้อมันยังบ่ตายครับ บ่าววุธสิให้เบิ่งนี่ ผ่านมา 3 ปีแล้วครับนี่ ผมมาเบิ่งมื้อเช้านี่ โอ้ ยังใช้ได้อยู่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บ่าววุธบ่ได้ใช้พาราไวท์ ก็คือผมเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดหนึ่งนี่ ผสมน้ำ 15 ถึง 20 ลิตรนี่ ฉีดทุก 7 มื้อครับ ฉีดต้นยาง ก็ดีคือกันครับ ผู้ลางคนสงสัยว่ามันเฮ็ดจั่งใดบ่าววุธ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันเฮ็ดยากบ่ มันเอาไข่ใส่ผงชูรส ไข่หนึ่งฟอง ผงชูรส 1 ช้อนก็ได้ หรือครึ่งช้อนก็ได้ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา 1 ช้อน แล้วแต่ผู้ใดสิมีสูตร สูตรของไผของมัน ผู้อื่นเขาอาจสิใส่กะปิ อาจสิใส่ปลาร้า มีหลายสูตรหลายอย่างหลายแนว อันนี้ถือว่าน้ำเชื้อมันยังแข็งแรงอยู่ครับ ผ่านมา 2-3 ปีแล้ว บ่าววุธบ่ได้ฉีดครับ มันต้องฉีดทุกอาทิตย์ ก็ได้ผลดีคือกัน นี่คือเฮาบ่อยากลงทุนหลาย เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งให้พี่น้องก็แล้วกัน พี่น้องผู้ใดอยากมีสวนยางก็อยากลองใช้เบิ่ง เดี๋ยวผู้ใดอยากเฮ็ดเป็น เดี๋ยวบ่าววุธมีเวลาบ่าววุธสิพามาเฮ็ดให้เบิ่ง ถ้าอยากให้มันเป็นเร็วก็คือมันต้องมีหัวเชื้อมันจั่งซี้ หัวเชื้อที่แข็งแรงจั่งซี้ ผ่านมาผมว่ามันเชื้อมันตายแล้ว มันยังบ่ทันได้ตาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ นี่คือบ่าววุธก่อนสิใช้พาราไวท์ บ่าววุธก็ใช้ตัวนี้ฉีด ก่อนสิตกลงปลงใจกับพาราไวท์ครับ มีหยังกะทักมาสอบถามบ่าววุธได้ครับ 062-048-6791 ครับ เพจพาราไวท์อุบลราชธานี ส่วนใครที่ถามว่าเปิดหน้ายางได้ยังบ่าววุธ เดือนมีนาเมษาเปิดได้ครับ ใบเริ่มแก่แล้ว ถ้าดอกร่วงใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ก็เปิดก็ได้ครับ ผู้ใดมีภาระหลาย ผู้ใดเปิดครับ ฝนมาก็คือเปิดได้เลยครับ บ่ต้องคิดยากครับ ถึงใบจะยังไม่แก่เต็มที่ก็เปิดได้ กระตุ้นไป มีหยังทักมาสอบถามปรึกษาได้ คันปุ๋ยแพงกะหาขี้ไก่ หาขี้งัวไปใส่ คือบ่าววุธเฮ็ดจั่งซี้ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือขี้วัว แล้วก็บ่าววุธก็สั่งขี้ไก่ไว้นำ ผสมกันไป ยางใครใครก็รัก ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ผมบ่าววุธครับ ขอบคุณครับ